สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ของแพมนะคะ channel Pammie E นะคะ ซึ่งเป็น channel นะคะที่เราจะพูดกันถึงเรื่องแฟชั่นนะคะ Luxury นะคะ แล้วก็ไลฟ์สไตล์นะคะของคุณแม่ลูกสองที่อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างแพมนะคะ วันนี้นะคะแพมก็มากับวิดีโอนะคะ เปรียบเทียบนะคะกระเป๋า 2 ใบนะคะ ซึ่งกระเป๋า 2 ใบนี้นะคะ เป็นกระเป๋าในไซส์มินินะคะนั่นก็คือ 2 ใบนี้นั่นเองค่ะ ใบนี้นะคะนั่นก็คือนะคะ Chanel นะคะ Rectangular นะคะ ส่วนขวามือของแพมนะคะ นั่นก็คือ Valentino นะคะ Rockstud Glam Lock Bag นะคะในไซส์ small นะคะ ซึ่งทั้ง 2 ใบนะคะมีขนาด 8 นิ้วนะคะ เท่ากันนะคะ แพมนะคะได้รับ คำถามอยู่เรื่อยๆนะคะ ระหว่างกระเป๋า 2 ใบนี้นะ วันนี้นะคะแพมก็เลยจะมาทำวิดีโอเปรียบเทียบนะคะ ให้เห็นกันชัดเจนไปเลยนะคะเผื่อเพื่อนนะคะคนไหนนะคะที่มีคำถามนะคะ หรือว่าอาจจะต้องตัดสินใจเลือกนะคะ ระหว่างใบใดใบหนึ่งนะคะ หรือว่านะคะท่านที่อยากจะได้ข้อมูลนะคะ เก็บไว้นะคะ เพื่อเป็นการตัดสินใจนะคะ ในอนาคตนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะสำหรับนะคะราคานะคะของกระเป๋า Chanel นะคะอยู่ที่ 3,500 เหรียญนะคะ ก่อนภาษีนะคะ ส่วน Valentino นะคะ Rockstud ใบนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 2,245 เหรียญนะคะ ก่อนภาษีนะคะ ซึ่งราคานะคะก็ต่างกันประมาณ 1,200 เหรียญนะคะ ระหว่าง 2 ใบนี้เนาะถามว่ามันต่างกันเยอะไหมก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แต่ว่านะคะก็คือ Chanel เนาะก็เป็นที่เข้าใจได้นะคะว่า Chanel เนี่ยราคามันค่อนข้างจะสูงอยู่แล้ว โดยเฉพาะสไตล์นี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นไซส์มินิแต่ว่ามันเป็นขึ้นชื่อว่าคลาสสิก Chanel เนี่ยราคามันก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามองนะคะในเรื่องของ กระเป๋านะคะในความที่เป็นคลาสสิกนะคะของแบรนด์ของมันนะคะแพมก็ต้องถือว่ากระเป๋านะคะ2ใบนี้นะคะเป็นกระเป๋าที่เขาเรียกว่าคลาสสิกสไตล์นะคะของแบรนด์ของเขานะคะ ส่วนใบนี้ก็คือเป็นของ Chanel ส่วนใบนี้ก็คือเป็นคลาสสิกเหมือนกัน แต่ก็คือในของแบรนด์ Valentino นั่นเองนะคะ ในกระเป๋ารุ่นนี้ของทั้ง2ใบนี้นะคะ เขาก็ทำออกมานะคะในหลากหลายสีนะคะ แต่ว่านะคะ Chanel ค่อนข้างที่จะมีสีหลากหลายมากกว่าก็แล้วแต่ตาม season ของเขานะคะ เรียกว่าทุกสีเลยละกันนะคะ แต่ว่าเขาก็จะแบ่งออกมาเป็น season season คือไม่ได้ออกมาแบบว่าครั้งเดียวหรือว่าไม่ได้หาซื้อกันได้ง่าย ๆนะคะ ในส่วนของ Valentino นั้นนะคะ สีของเขาเนี่ยก็จะน้อยกว่านะคะ ที่แพมถืออยู่ตัวนี้นะคะ เขาจะชื่อสีจริงๆ เขาจะเรียกสี Powder เป็นสีนูดแบบนี้ nude pink แบบนี้นะคะ แล้วนอกจากนี้ก็จะมีแค่สีดำนะคะ แล้วก็สีแดงนะคะ อีกสีหนึ่งที่เห็นก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะคะสำหรับ Chanel ใบนี้นะคะคือมินินะคะ rectangular หรือว่าที่เขาเรียกกันว่ามินิ 8 นิ้วนั่นเองนะคะ กระเป๋ารุ่นนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นกระเป๋ารุ่นที่ค่อนข้างที่จะหายากมากๆนะคะ โดยเฉพาะหนังคาเวียร์นะคะ นิ้วรุ่นนี้นะคะเขาทำออกมาตลอดนะคะ แต่ว่าในหนังคาเวียร์เนี่ยนะคะ มันก็อาจจะแบบมีปีเว้นปีนะคะ หรือว่าในแต่ละปีเนี่ยที่ทำออกมาเนี่ยสีก็อาจจะไม่เหมือนกันใบนี้นะคะ กว่าที่แพมจะได้คือรอนานมากนะคะ ให้ SA ของแพมนะคะหานานมากกว่าจะได้มานะคะแต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบนะคะกับ Valentino นะคะ Rockstud นะคะไม่ได้หายากอะไรนะคะก็คือไปซื้อที่ store ได้เลยนะคะไม่ยากนะคะก็ไปซื้อแล้วก็ได้เลยนะเรามาดูที่หนังกันบ้างนะคะอย่างใบนี้นะคะนั่นก็คือ Chanel นะคะจะเห็นได้ว่านะคะหนังของเขานะคะจะเป็นหนังคาเวียร์นะคะซึ่งหนังคาเวียร์เนี่ยก็จะเป็นหนังเม็ดเล็กๆนะคะละเอียดนะคะอย่างที่ให้เห็นนี้เลยนะคะแล้วก็ pattern นะคะของเขานะคะจะเป็นเชฟรอนนะคะด้วยความที่เป็นหนังคาเวียร์เนาะลักษณะของกระเป๋านะคะลักษณะของหนังจะมีความทนทานนะคะในการเกิดร่องรอยมากกว่านะคะในส่วนของ Valentino นั้นนะคะด้วยความที่เป็นหนัง calfskin นะคะเป็นหนัง smooth นะคะนั่นก็คือผิวเรียบนั่นเองนะคะความเกิดร่องรอยเนี่ยนะคะก็จะเกิดได้ง่ายกว่านะคะกระเป๋า Chanel นะคะถ้าเปรียบเทียบกันเนาะแต่ว่านะคะถ้าถามแพมมาตั้งแต่แพม มีมานะคะแล้วก็ใช้เนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดร่องรอยง่ายขนาดนั้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าจะให้เปรียบเทียบกันจริงๆในระหว่าง Chanel แล้วก็ Valentino เนี่ยก็ต้องบอกว่า ด้วยลักษณะตัวหนังแล้วนะคะ Valentino นะคะจะเป็นกระเป๋าที่เกิดร่องรอยได้ง่ายกว่านะคะ หนังคาเวียร์ของ Chanel เรามาดูนะคะในส่วนของไซส์กันบ้างนะคะ size by size เลยนะคะอย่างที่แพมบอกไปนะคะตั้งแต่แรกแล้วว่ากระเป๋า2ใบนี้นะคะเป็นกระเป๋าไซส์8นิ้วนะฐานของกระเป๋าทั้ง2ใบนี้นะคะมีขนาด8นิ้วนะคะแต่สำหรับ Valentino เนี่ยนะคะเขาก็จะมีความสูงอยู่ต่างกันนะคะประมาณ1นิ้วนะคะสำหรับ Chanel นะคะความสูงของเขานะคะอยู่ที่5นิ้วนะคะความหนานะคะของ Chanel นะคะจะอยู่ที่ประมาณ 2.5 นิ้วนะคะแต่ Valentino นะคะความสูงของเขานะคะจะอยู่ที่6นิ้วนะคะแล้วก็ความกว้างนะคะอยู่ที่ประมาณ2นิ้วนะคะซึ่งก็จะเล็กกว่านะคะถ้าเพื่อนๆดูกันจริงๆนะคะจะเล็กกว่า Chanel นะคะอยู่ประมาณครึ่งนิ้วนะคะ Chanel จะมีความแบบป่องกลางกว่ามากกว่านะคะเห็นได้ชัดแบบนี้นะคะแต่ว่าของ Valentino เนี่ยจะสูงกว่าอย่างที่แพมบอกไปเนาะส่วนอะไหล่ของทั้ง2ใบนี้นะคะนั่นก็เหมือนกันนะคะนั่นก็คือ Light Gold Hardware นั่นเองนะคะก็คือจะเป็นสีทองนะคะแต่ว่าจะเป็นสีทองอ่อนนะคะสำหรับทั้ง2ใบเลยนะคะและก็สายโซ่นะคะของทั้ง2ใบนี้นะคะมีขนาดที่ยาวเท่ากันนะคะก็ Chanel นะคะจะอยู่ประมาณ22 นิ้วนะคะส่วนของ Valentino นะคะสายโซ่จะอยู่ประมาณ 21-22 นะคะก็ใกล้ๆกันเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวแพมจะสะพายให้เพื่อนๆดูกัน เรามาดูในส่วนของน้ำหนักกันบ้างนะคะสำหรับแพมเรานะคะแพมคิดว่าน้ำหนักของกระเป๋า2ใบนี้นะคะก็ประมาณเท่าๆกันนะคะไม่ได้บอกว่าหนักไปกว่ากันสักมากน้อยเท่าไหร่นะคะแต่ว่านะคะคิดว่า Valentino นะคะอาจจะหนักมากกว่านิดนึงนะคะด้วยความที่โซ่ของ Valentino เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักนะคะถ้าเปรียบเทียบกับโซ่ของ Chanel เนาะ แพมวัดนะคะจากตรงโซ่ตรงนี้นะคะของ Chanel นะคะโซ่ของเขาเนี่ยไม่ได้หนักอะไรมากนะคะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ เบาเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในเรื่องของน้ำหนักนะคะถ้าเปรียบเทียบกันระหว่าง2ใบนี้นะคะแพมก็จะให้นะคะ Valentino นะคะหนักมากกว่านะคะกระเป๋า Chanel นะคะนิดนึงนะคะก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะคะอย่างที่บอกว่าด้วยความที่น้ำหนักของโซ่มันแตกต่างกันนะคะทำให้ Valentino เนี่ยหนักกว่ากระเป๋าของ Chanel เรามาดูนะคะข้างในกระเป๋านะคะทั้ง2ใบกันบ้างนะคะว่าแตกต่างกันขนาดไหนนะคะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาดู Chanel กันก่อนนะคะเปิดนะคะด้วยตัว Turn Lock CC ตรงนี้นะคะ กระเป๋าข้างในนะคะของ Chanel นะคะก็จะเป็น1ช่องแบบนี้นะคะเขาก็จะมีแบบ1ช่องเท่านั้นนะคะแล้วก็มีซิปข้างหลังนะคะตรงนี้นะคะซิปข้างหลังกระเป๋าตรงนี้นะคะ ตรงนี้มีช่องเปิดใส่ซิปนะคะแล้วก็จะมีเป็นแบบคล้ายๆกับเป็นช่องอีกช่องหนึ่งแบบเสียบได้นะคะอันนี้นะคะอยู่ข้างในนะคะของ Chanel ใบนี้1ช่องนะคะ ข้างหลังนะคะก็จะมีเป็น pocket แบบนี้ด้วยนะคะสามารถแบบว่ายัดกระดาษยัด card อะไรอย่างเงี้ยนะคะที่ไม่ได้มีลักษณะไม่ได้หนามากนะคะใส่เข้าไปได้นะคะส่วน Valentino เนี่ยนะคะข้างในนะคะเปิดเวลาเปิดนะคะของเขาเราก็จะเปิดแบบบีบตรงนี้นะคะข้างหน้าล็อกมันก็จะคลิกนะคะเวลาคลิกเสร็จเราก็เปิดข้างบนแบบนี้นะคะแล้วก็ข้างในค่ะก็คล้ายๆกันเลยนะคะคือมี1ช่องใหญ่ๆนะคะแล้วก็มีซิปข้างหลังนะคะตรงนี้นะคะและข้างหน้านะคะเขาก็จะมีคล้ายๆกับแบบเป็น pocket เหมือนกันนะคะของ Chanel เมื่อกี้อยู่ข้างหลังเนาะแต่ว่า Valentino เนี่ยจะอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะคะส่วนข้างหลังของ Valentino นะคะไม่ได้มีกระเป๋าใดๆนะคะถ้าเกิดเปรียบเทียบกับ Chanel เนี่ย Chanel จะมีเป็นคล้ายๆกับแบบ กระเป๋าสอดได้อีกนะคะอีกหนึ่งช่องนะคะข้างหลังนะคะส่วน Valentino เนี่ยไม่มีนะคะเรามาดูในเรื่องของความจุของกระเป๋ากันบ้างนะคะซึ่งมันก็ใส่ได้นะคะแบบเฉพาะแบบสิ่งของจำเป็นเท่านั้นนะคะก็ชิ้นแรกนะคะนั่นก็คือนะคะกระเป๋า card นะคะกระเป๋า card กระเป๋าตังค์นะคะของแพมนั่นเองนะคะ เข้าไปนะคะแล้วก็ ที่สำคัญนะคะขาดไม่ได้เลยนะคะนั่นคือโทรศัพท์นะคะซึ่งโทรศัพท์ของแพมนะคะคือ iPhone 10 นะคะ iPhone 10 ธรรมดานะคะ เข้าไปแล้วก็แป้งตลับนะกุญแจรถนะคะขาดไม่ได้เลย แล้วก็ลิปสติกนะคะอาจจะแท่ง2แท่งนะคะก็ใส่เข้าไปได้นะคะโอเค อันนี้นะคะก็คือแบบเต็มแล้ว <laughs> คือพอดีนะคะแบบนี้นะคะจะให้ดูนะคะอันนี้นะคะ นี่คือทั้งหมดนะคะที่แพมโชว์เพื่อนๆไปนะคะก็ปิดได้นะคะสบายนะคะอาจจะใส่แบบว่าลิปสติกนะคะได้อีกแท่งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะก็อยู่ในลักษณะนี้นะคะก็คือกระเป๋าไม่ได้แบบว่าปูดบวมแต่อย่างไรนะคะในส่วนของ Valentino นะคะก็มาดูกันนะคะ ก็ กระเป๋าเงินกระเป๋าเงินกระเป๋า card นะคะโทรศัพท์นะคะ สิ่งจำเป็นในชีวิตนะคะแป้งตลับนะคะ กุญแจรถค่ะ แล้วก็ลิปสติกนะคะ โอเค โอเคซึ่งนะคะก็พอใส่เข้ามานะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะคือเท่ากันเลยนะคะใส่ได้จุได้ประมาณเดียวกันนะคะ แต่ว่านะคะนิดนึงนะคะสำหรับกระเป๋าใบนี้นะคะเห็นไหมคะ ปิดแบบค่อนข้างลำบากนิดนึงนะกระเป๋าใบนี้มีความสูงกว่า Chanel นะคะแต่ว่านะคะแล้วข้างๆเนี่ยมันจะเล็กกว่านะคะ เล็กกว่า Chanel นิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในขนาดปริมาณที่เท่ากันเนี่ยข้างบนเนี่ยจะเห็นว่ามันมีพื้นที่เหลืออยู่นะคะถ้าเทียบกับ Chanel เพราะ Chanel เนี่ยประมาณแบบว่าข้างบนไม่ได้เหลือเยอะขนาดนี้นะคะแต่ว่าเวลาจะปิดเนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะบอกว่าต้องแบบ อย่างเงี้ยมันปิดได้นะคะไม่ใช่ว่าปิดไม่ได้นะคะแต่ว่าต้องใช้แรงนิดนึงนะคะแต่ Chanel เนี่ยปิดสบายๆนะคะก็อย่างที่บอกว่าข้างๆของเขาเนี่ย Chanel เขาจะกว้างกว่านิดนึงเนาะส่วนออกมานะคะก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะอุ้มนิดนึงแต่ถามว่าอุ้มเยอะไหมนะคะก็ไม่ได้เยอะอะไรนะคะในขนาดปริมาณของที่เท่ากันนะคะก็เดี๋ยวทำให้ดูแล้วกันเพื่อนๆก็ตัดสินใจนะคะ เนาะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่จะถือว่าไม่พูดไม่ได้เลยนะคะนั่นก็คือนะคะลักษณะนะคะในการสะพายนะคะของกระเป๋า2ใบนี้นะคะสำหรับกระเป๋า Chanel นะคะก็เราสามารถนะคะสะพายได้นะคะอย่างเดียวนะคะนั่นก็คือการสะพายแบบ cross body นะคะก็คือสะพายข้ามตัวไปเนาะมีเส้น มีสายนะคะสายโซ่ยาว1สายนะคะหรือว่าถ้าเพื่อนๆนะคะจะมัดสายซึ่งแพมก็ไม่ค่อยแนะนำนะคะเพราะว่ามันจะทำให้มันรั้งกระเป๋าขึ้นมาเนาะก็คืออย่างบางคนเนี่ยเขาอยากจะทำให้กระเป๋ามันสั้นลงเนี่ยนะคะเขาก็จะผูกนะคะดึง2อันโซ่ตรงนี้นะคะแบบนี้นะคะแล้วมาผูกกันตรงนี้นะคะสายมันก็จะสั้นลงนะคะแต่ว่ามันก็จะเป็นเหมือนแบบว่ารั้งกระเป๋านะคะอาจจะทำให้กระเป๋าเป็นรอยได้นะคะซึ่งแพมก็ไม่แนะนำนะคะแต่ว่าก็เห็นเขาทำกันเหมือนกันนะคะแต่อย่างที่บอกว่าไม่แนะนำนะคะเพราะว่าไม่ได้อยากทำให้กระเป๋ามันเสียทรงเนาะกระเป๋ามันก็ค่อนข้างมีราคาเนาะในส่วนของ Valentino Rockstud ใบนี้นะคะสามารถนะคะถือได้หลากหลายแบบมากกว่านะคะ Chanel นะคะก็อย่างใบนี้นะคะสามารถถือได้นะคือมีสายโซ่นะคะ cross body นะคะหรือว่าถือข้างๆได้เหมือนกันนะคะในขนาดเดียวกันนะคะ รุ่นนี้นะคะก็สามารถถือเป็น2สายแบบนี้นะคะแล้วก็ทำให้สายมันสั้นลงเนาะก็สามารถสะพายที่ไหล่ได้นะคะ มีความสั้นลงของสายโซ่นะคะแล้วก็นะคะอีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับกระเป๋านะคะ Valentino รุ่นนี้นะคะเพื่อนๆนะคะสามารถถอดสายได้นะคะตรงนี้นะคะ ถอดได้ง่ายๆเลยค่ะสายนะคะ ถอดสายออกมานะคะจะสามารถนะคะถือเป็นคลัสนะคะเก๋ๆได้อีกหนึ่งแบบด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในเรื่องนี้นะคะแพมก็บอกเลยว่า Valentino เนี่ย win Chanel ขาดลอยนะคะเพราะว่าสามารถถือได้หลากหลายแบบมากกว่านั่นเองในด้านของ การตัดเย็บนะคะ ความประณีตหรือคุณภาพของกระเป๋านะคะ ก็ 2 แบรนด์นี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Chanel นะคะ หรือ Valentino เนี่ยก็เป็นแบรนด์นะคะที่ค่อนข้างขึ้นชื่อนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นแบรนด์ High End เนาะเพราะฉะนั้นนะคะเขาก็การตัดเย็บของเขาทั้ง 2 แบรนด์นะคะ แพมก็บอกได้เลยนะคะว่าค่อนข้างที่จะเนียบถึงแม้ว่านะคะในส่วนของ Chanel นั้นนะคะ อาจจะแบบว่าเห็นได้ว่าคุณภาพของเขานะคะ ก็จะลดลงลดลงนะคะในแต่ละปีนะคะ แต่ก็ยังถือนะคะว่าเขามีพื้นฐานคุณภาพนะคะ ที่ค่อนข้างแบบว่า ดีงามอยู่แล้วนะคะสำหรับแบรนด์ Chanel เนาะก็รู้กันนะคะ Chanel ก็คือ Chanel นะคะ ส่วน Valentino นะคะ การตัดเย็บก็ดีเยี่ยมเลยที่แพมบอกนะคะ ว่าสำหรับ 2 แบรนด์นี้นะคะการตัดเย็บของเขาก็ถือว่าดีมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับแพมแล้วแพมก็ไม่ได้มองว่ามันมีการตัดเย็บที่แบบมีปัญหาหรือว่าอะไรแต่อย่างไรนะคะ แล้วก็ทั้ง 2 ใบนะคะ ก็น่าจะมีนะคะอายุการใช้งานที่ยาวนานนะคะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราด้วยเนาะอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าไม่สมบุกสมบันมากจนเกินไปเนี่ยกระเป๋าก็ไม่น่าจะพังเร็วนะคะ ทั้ง 2 แบรนด์ในส่วนของสไตล์กันบ้างนะคะ ทั้ง 2 ใบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Chanel นะคะใบนี้นะคะ หรือว่า Valentino ใบนี้นะคะ แพมก็คิดว่าทั้ง 2 สไตล์เนี่ยเขาสามารถนะคะใช้ได้ใน กับการแต่งกายนะคะที่บอกว่า casual นะคะ หรือว่าการแต่งกายธรรมดาธรรมดานะคะ อย่างเช่นเสื้อยืดกางเกงยีนนะคะ รวมไปถึงนะคะในวันที่ถ้าเกิดว่าเรานะคะอยากจะบอกว่า dress up นะคะ แต่งตัวมากขึ้นอีกนิดนึงนะคะ แพมก็คิดว่านะคะทั้ง 2 รุ่นนี้นะคะมีปัญหาเลยนะคะสำหรับแพมแล้วนะคะ แพมก็ชอบทั้ง 2 ใบนะคะ ก็อาจนะคะจะให้ความเป็น Chanel นะคะ นิดนึงนะคะ เพราะว่า Chanel เนี่ยก็มีชื่อเสียงนะคะ อย่างที่เราทราบกันเนาะแล้วก็ในรุ่นของเขานะคะ ก็เป็นรุ่นเดียวกับคลาสสิกด้วยเพียงแต่ว่ามีขนาดที่เล็กกว่าเท่านั้นนะคะ แต่นะคะเราก็จะมองข้ามในส่วนของราคาไม่ได้เลย เพราะว่า Chanel เนี่ยมีราคานะคะที่มากกว่า Valentino นะคะประมาณ 1,200 เหรียญนะคะ ก็พอสมควรเลยทีเดียวนะคะสำหรับราคานะคะที่แตกต่างกันของ 2 ใบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะใน 2 รุ่นนี้เนี่ยก็มีข้อแตกต่างนะคะ แล้วก็เปรียบเทียบกันนะคะ อย่างที่แพมบอกไปนั่นเองนะคะ คราวนี้นะคะก็อยู่ที่การตัดสินใจของเพื่อนๆแล้วล่ะค่ะ ว่าเพื่อนๆนะคะจะชอบใบไหนนะคะ มากน้อยไปกว่ากันนะคะ จริงๆ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยแพมก็แนะนำทั้ง 2 ใบเลยนะคะ เพราะว่าแพมก็ชอบทั้ง 2 ใบเนาะแต่ว่าบางทีเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะมีทั้ง 2 ใบได้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเรานะคะจะเลือกใบใดใบหนึ่งนะคะแพมก็ไม่ติดเลยนะคะ เพราะว่าทั้ง 2 ใบนี้นะคะ ถือว่าเป็นกระเป๋าขนาดเล็กนะคะ 8 นิ้วเนี่ยที่คลาสสิกนะคะแล้วก็สวยนะคะทั้ง 2 รุ่นนะคะจะหวังว่าเพื่อนๆนะคะจะชอบวิดีโอในการเปรียบเทียบนะคะกระเป๋า 2 รุ่นนี้ที่แพมเอามาดูกันในวันนี้นะคะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะคะ ก็มาพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะคะ แพมก็จะตามไปนะคะ ตอบและพูดคุยกันในคอมเมนต์นะคะ เหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แพมก็ต้องลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ ในเทปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ